สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Panel Free Fire ยิงตัวขึ้นหัวครับ ตรงนี้ตั้งปุ่มนะครับ ผมตั้งเป็นตัว T นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเว็บ เอ็กซ์ ไนน์ นะครับ สินค้ามีอะไรบ้างนะครับ มี FiveM Valo Free Fire นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็น Free Fire นะครับ Panel Free Fire นะครับ มีหลาย Panel ให้เลือกนะครับ มี Snipe Lock ล็อกหัวนะครับ ซี แซด Panel นะครับ มี Panel สามโหมดนะครับ ยิงตัวขึ้นหัว มีไฟดูดหัวของโทรศัพท์ด้วยนะครับ ช่วยช่วยลากแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝั่งขวามือนะครับ มีบอกนะครับว่าแต่ละจุดคือตรงไหนนะครับ ส่วนผมจะเลือกเป็นยิงคอให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกดปุ่มตัว T นะครับ แล้วผมยิงคอให้ดู นี่นะครับ ยิงคอก็จะเป็น damage แดงเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเลือก เลือกตุเลือกอกให้ดูนะครับ แล้วก็กดปุ่มตัว T นะครับที่รอบหนึ่งครับ นี่นะครับ อกนะครับผมจะเลือกเป็นลำตัวนะครับ กดตัว T ผมกดตัว T นะครับ เดี๋ยวผมยิงให้ดู นี่นะครับ ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวก Aimbot Setting ให้ด้วยนะครับ พวกล็อกหัวนะครับ แต่ผมไม่ได้มาเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ